นี่แกแน่ใจเหรอว่าจะเจอพ่อแกที่นี่จริงๆอะ
ถ้าจะตามหาพ่อ ก็ต้องเริ่มจากที่นี่ก่อนแหละ คุณคะ ค่อยๆนะคะ
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าหนู
อะไรเนี่ย นี่เธอเป็นใครอะฮะ มายุ่งอะไรสามีฉัน
พฤติกรรมคุณนี่มันเป็นพวก love scammer ชัด
จะให้ฉันเป็นมิจฉาชีพให้ได้เลยใช่ไหม
ๆงั้นก็พูดมาสิ เข้ามายุ่งกับพ่อผมทำไม
ที่แม่แกตายมันไม่ใช่อุบัติเหตุ ถ้าทุกคนรู้ว่าแกเป็นลูกฮีรัน แกอาจจะตายเหมือนแม่ก็ได้
ขวัญจะเข้าไปทำงานที่นั่น แล้วหาทางบอกความจริงกับพ่อให้ได้
เราชื่อพลอยใส
ส่วนเราอ่ะชื่อมะลิ สวยที่สุดในแคชเชียร์แล้วล่ะ
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่
ถึงเมียกับลูกลุงจะไม่อยู่แล้วอะ แต่ลุงก็ยังคิดถึงเขาไม่มีวันลืมเลย
ข้าวข้าวเป็นอะไร นั่งก่อนนั่งก่อน
ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่